สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ก็ขณะนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะ ส่งน้ำมาให้นะคะ โอ้เราก็ไม่ทราบเลยนะคะ
อย่าได้ไปเลย ขออย่าได้ไปขออย่าได้ท่วมที่ไหน
ขอไม่ให้ท่วมเนาะแต่ถ้ามันท่วมมาเราก็ต้อง ไปช่วยนะ
ขึ้นมาขึ้นมาพูดเร็วแล้ว โอเคหน่อยขึ้นมาขึ้นมา
เร็วแล้วนะคะทั้งเอาขึ้นแล้วก็เอาลงนะเปลี่ยนผันแล้วทีนี้
เอาอีกสามสิบแพ็ค
ทั้งคนขึ้นทั้งคน
คนขึ้นเองนะคะเพราะว่าที่นั่นไม่มี
ผมถ่าย ผมไม่ได้คนช่วยนะเพราะว่า ในช่วงนี้ผมยังถ่ายคลิปให้ลุงทำโทรศัพท์ลุง ให้ลุงได้บ้างเนาะ
โอ้ไม่ผิดเหรอโอ้เบานกเว้ย เบานกยอดมาก
โอ้โหแข็งแรงแข็งขัน
น้ำจากญี่ปุ่น
น้ำมาจาก
ตรงจากญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ดูนะครับผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินนะครับที่มือ เจลอาบน้ำนะครับหอม
ตรงนี้ยุกินะคะ
จ่าจ่าน้ำหมดยังเมื่อกี้เนี่ย
โทรศัพท์แล้วก็ไลน์
สุขภาพนะครับ
ไลน์ของที่พี่ยูทูบเบอร์มา
น้ำเมื่อกี้หมดยังให้กัปตันแก้วหน่อย
มีมีลุงมีอยู่ลุง
เอาไปให้กัปตันแก้วหน่อย
มีอยู่ครับ
อยู่ในโต๊ะมาลุงกิน
โต๊ะผม
เดี๋ยวเอาไปให้กัปตัน
ชาเขียว
ตอนนี้กัปตันอยู่คนเดียวนะคะทำงานคนเดียว ถ้า เอฟ ซี หลายๆท่านถามหากัปตันนะคะเหมือนเมื่อวานนะกัปตันมีภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากลุงพลนะคะทำงานคนเดียวนะ
ครับผม
ถามหากัปตันเด้อพี่น้องเด้อว่ากัปตันทำไมไม่มาช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ขออธิบายหน้าตรงนี้เลยว่ากัปตันทำงานคนเดียวนะเยอะมากเลย เต็มห้องเลยเต็มห้องแล้ว
อะไรนะมานะ มานะ อะไรนะเมื่อกี้ ยังเยอะเหรอ
ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาท
อะไรเยอะนะเมื่อกี้
หนึ่งร้อยห้าแพ็ค
วันนี้
แล้วก็
จะปล่อยปลาตะเพียน
เนี่ยนะคะก็อ่ะ
ขอบคุณคุณ
อ่ะ วันนี้
โดยให้ลุงพลป้าแตนปล่อย
วันวันไหนคะวันนี้ใช่ไหมคะ
เอามาหรือยังพันปลาน่ะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้ เดี๋ยวใกล้จะปล่อยแล้วใช่ไหมคะแอดมานา
เห็นลุงลุงรอป้าแตนก่อน
โอ้ค่ะ
น้ำมาจากญี่ปุ่นบินมาเลยนะคะ
โอ้ไปเราไปดูนะคะเนาะ
ไหลมาเลยเอาพ่อเข้าไปจัดน้ำนี่น้ำของเรานะคะก็อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะไม่หายไปไหนนะก็ถ้าหมดในถัง ถังน้ำแข็งเราก็จะเอาไปเติมนะคะเพื่อที่จะได้มีน้ำเย็น
ใจดีนะคะ
ตลอดเวลานะ
อันนี้ เอฟ ซี ใจดีจากญี่ปุ่นใช่ไหม
คุณ มิยุกิค่ะกับคุณแม่
โอเคค่ะนี่นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณมิยุกิและคุณแม่นะคะเนาะที่ได้ร่วมกันบริจาคให้น้ำดื่มให้กับยูทูบเบอร์นะคะได้ดื่มกัน
น้ำเย็นกับน้ำเปล่า
นี่นะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะมีแต่ความ ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำตลอดไปนะคะ นี่นะคะ
เอาซื้อก้อนไม่ได้จ่ายเลย
ลุงบิน
สามเดือนเทื่อเดียว
ครั้งเดียว ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเอาอยู่นู่นน่ะจ่ายสิ
เขาบอกว่ามันมีบินอีกสามพันกว่าไม่ได้จ่าย
นี่ร้านไหนครั้งแรกเราจ่ายเราสั่งนู่น
ทองเหรียญทองอะครับ
ไม่ใช่เหรียญทองนะครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกไม่ใช่เหรียญทอง
เขาบอกว่าบินอยู่กับป้า
บินอยู่กับป้า
แม่มาตอยบอกว่าเอาบินให้ป้าอยู่
สังกะสีอ่ะ เฮ้ยพี่เชื่อ
สามสามพันกว่า
ตอบกันตอบกัน
สามพันกว่าบาทสั่งทรายได้สั่งอะไร
เพราะว่าผมไม่รู้อะครับต้องดูบิน
ถ้าทรายนี่ครั้งที่สองที่เราสั่งมาใช่ไหม
รอบที่สองครับของบริษัทเดียวกัน
แสดงว่าสามครั้งแล้ว
ผมไม่รู้ครับเนี่ยอันนี้บินครั้งที่สอง
มันมีทรายแล้วพี่ทราย
รอบแรกผมไม่ได้เห็นบินครับผมบอกว่าเอาแต่ตัวยอดเงินมา
อันนี้มีบินแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทรายป้าแตน
ไม่เป็นเหล็ก
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ